ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมมีช่อง YouTube 2 ช่องนะครับคืออาจารย์เอก ธนกร ฮวงจุ้ยรวยง่าย 1แล้วก็อาจารย์เอก ธนกร ฮวงจุ้ยรวยง่าย 2 ช่อง 2 เป็นคลิปสั้นๆครับดูแบบ 3 นาทีรู้เรื่องนะครับส่วนใครที่กดติดตามแล้วนะครับอยากได้วอลเปเปอร์นะครับผมแจกให้ฟรีๆ add ไลน์ไปนะครับแล้วก็แจ้งไปที่เลขาผมบอกว่าคุณอยากได้รับวอลเปเปอร์ส่วนคนที่เข้ามาดูคลิปนี่นะครับผมบอกทุกท่านว่าท่านดูคลิปท่านเหมือนได้ทำบุญนะครับเพราะว่าเงินที่ได้จาก YouTube ผมนำเงินไปทำบุญบางส่วนครับไม่ว่าจะสร้างโรงเรียนไม่ว่าจะทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลสร้างโรงพยาบาลแล้วก็ช่วยเหลือผู้พิการนะครับช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกัน หยุดก่อนครับถ้าคุณผ่านมาเจอคลิปนี้ ถ้าตอนนี้คุณกำลังมีเรื่องที่คิดหรือกังวลหรือจะตัดสินใจหรือกำลังรอผลครับว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ ผมให้คุณเลือกไพ่3ใบครับ คุณเลือกไพ่3ใบนะแล้วคุณพิมพ์มาใต้ข้อความพร้อมกับกด แชร์กด ถูกใจกดหัวใจ นะครับ ผมจะออกคำพยากรณ์ให้กับคุณครับวันนี้ผมอาจารย์เอก ธนกรครับซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่ายชื่อในแวดวงการสักยันต์ผมคืออาจารย์เอก ธนกรสำนักสักยันต์ปุรุ408บางซื่อครับวันนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ออราเคิลในการที่จะพยากรณ์ดวงชะตาของคุณครับ ถ้าคุณพิมพ์เรียบร้อยแล้วพร้อมรับคำพยากรณ์แล้วคุณฟังคำพยากรณ์ครับผมจะบอกวิธีการแก้ไขให้คุณด้วยถ้าคนที่เลือกใบที่1ครับนะคุณเลือกใบที่1สิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่ นะหรือสิ่งที่คุณกังวลอยู่ยังไม่ออกผลนะครับยังต้องอดทนรอต่อไปครับนะยังต้องอดทนรอต่อไป คราวนี้ ในสิ้นเดือนนี้ก็ยังไม่ออกผลนะครับอาจารย์ก็แนะนำแบบนี้นะครับแนะนำแบบนี้ ว่าคุณอาจจะต้องรอไปตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงเดือน กันยานะสิงหากันยาถึงจะออกผลแต่ว่าให้ผลแบบ ต้องอดทนนะให้ผลต้องอดทนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจารย์แนะนำทำบุญโรงพยาบาลโรคหัวใจนะนี่คือการแก้ไข มันจะเผื่อมันจะกลับร้ายกลายดีได้นะครับแล้วก็ถ้าที่ไหนที่เขามีการ สร้างโรงพยาบาลคุณไปสมทบทุนเลยนะครับสร้างตึกโรงพยาบาลอะไรแบบนี้คุณไปทำเลยต่อมา คนที่เลือกใบที่2ครับสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณหวังอยู่คุณจะชนะคุณจะสำเร็จ คุณรออะไรอยู่สำเร็จหมดทุกประการ นะครับในเดือนนี้นะถ้ามีโอกาสนะครับทำบุญเกี่ยวกับเด็กด้อยโอกาสเพื่อเป็นการให้โอกาสคนทั้งหลายผู้ยากไร้นะครับลองทำดูนะครับจะกลับร้ายกลายดี นะครับต่อมา ไม่สำเร็จครับคนที่กำลังรอคอยอยู่ถ้าคุณเลือกเบอร์ที่3เบอร์ที่3นะครับสำหรับใบนี้นะต้องระวังพ่ายแพ้เขาถ้ามีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลจะแพ้เขานะหรือสิ่งที่คุณกำลังกังวลสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่ หรือกลัวอยู่อาจารย์ก็กลัวว่ามันจะให้ผลทางแพ้อาจารย์แนะนำครับถ้ามีโอกาสนะครับอาจารย์แนะนำว่าให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ ถ้าเป็นไปได้ ให้ปล่อยนกปล่อยปลาแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้นะเนื่องจากว่าการปล่อยนกปล่อยปลาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมอาจารย์จึงแนะนำถ้ามีโอกาสให้ทำบุญเป็นกรรไกร นะทำบุญเป็นกรรไกรเป็นมีดโกนนะ ถวายวัดไปก็ได้ถวายพระไปก็ได้นะครับลองทำดูนะครับนี่ก็เป็นการแก้กับร้ายกายดีเอ้าสุดท้ายนี้ก็ขอคุณโชคดีครับ